บ่มีหยังดอกยายอิงงานประจำอีกคือเก่า เก่าเดิมเดิม ตื่นเช้ามาได้กาแฟแล้ว ก็มาทำงานเก่าอีกเหมือนเดิมค่ะ เก็บ เก็บกวาด บ้าน เอาไอ้นี่ลงเครื่อง เครื่องล้าง ก่อน ส่วนมากเด้อพี่น้อง ส่วนมากฝรั่งเนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นสะอาดเพิ่นก็สะอาดอีหลีเดะ เขาสิบ่ล้างอัน คือว่าเขาสิบ่ล้างเศษอาหารออกก่อนเนาะ บัดนี้คันบ่ล้างเศษอาหารออกก่อนอยู่ในเครื่องล้างอะ มันสิมีอาหาร เศษอาหารลงอยู่ แล้วมันก็สิมีกลิ่น ยายอิงก็เลยอืมเถียงกันกับสามียายอิงนี่ประจำ เรื่องแบบว่า ล้างเศษอาหารออกก่อนเห็นบ่เอามาใส่เอามาใส่แล้วบ่บ่เคลียร์เศษอาหารออกอะนะเออนี่จั่งซี้เคลียร์ออกอยู่ ประจำค่ะยายอิงกับคุณสามี คือยายอิงจะอัน จะเอาน้ำจักหน่อยเนาะ ใส่ถ้วยใส่หยังมาเฮากะมาเคลียร์เศษอาหารออกก่อนก่อนที่เฮาสิเอา ลงไปในเครื่องนะ ก็คือเครื่องเนี่ย เขาก็ เครื่องล้างจานเนาะพี่น้อง เขาก็โฆษณาว่ามันล้างสะอาดหมดจดนั่นล่ะแต่ว่ายายอิงก็พิสูจน์แล้ว ผู้ใดบ้านผู้ใดมีเครื่อง มีเครื่องล้างคืออยู่บ้านยายอิงเนี่ย ยายอิงก็พิสูจน์แล้วถ้าแห้งๆอย่างเงี้ย มันเอาออกไม่หมดนะถ้าเป็นเศษอาหารแห้งๆนะ นอกจากว่าเศษอาหารเปียกๆอ่ะยายอิงก็จะมาลูบๆมันออกลูบเศษอาหารมันออกจากน้อย นะคะ แล้วยายอิงจังสิเอาเข้าไป ในเครื่องสันเด บัดนี้ คุณสามีกับยายอิงทะเลาะกันประจำ เรื่องว่าเฮ็ดงานซ้ำซ้อนว่าซั่น เธอน่ะทำงานซ้ำซ้อนพะนะ ว่ายายอิง เฮ็ดงานเฮ็ดงานซ้ำซ้อน อันเราก็ชอบแบบว่า เรียงเนาะเรียงให้มันเป็น ระเบียบมันสินะ เรียงให้มันเป็นระเบียบ มันจะได้เอาออกเอาออกมาน่ะ เนาะช้อนเป็นช้อนส้อมเป็นส้อมมันสินะ มันจะได้ง่ายๆนะ ช้อนเป็นช้อนส้อมเป็นส้อม เวลาเรียงเข้าเครื่องนะพี่น้อง เวลาเอาออกใส่อันในอันนั้นน่ะ มันจะได้ง่ายๆ ประจำบ้านใดเคยทะเลาะกันแน่บ่ เรื่องล้างจานเรื่องหยัง ข่อยก็ว่าข่อยเป็นคนง่ายๆดอกพี่น้อง แต่ว่าโอ้ย มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ชีวิตแม่บ้านนะ ก็ไม่ได้ง่ายอย่างอย่างที่คิดเลย สู่มือสู่เว้นแต่ละมือแต่ละเว้น มาเว้าสู่ฟังเด้อ มาเว้าสู่ฟัง ว่างานประจำยายอิงแต่ละมือแต่ละเว้น บ่หนักดอก เฮ็ดไปบ่หนักดอกแต่ว่า บางครั้งก็ อัน เฮาก็ อยากเว้าแน่ล่ะเนาะค่ะเนาะ บางครั้งนะก็อยากพูดอยากว่าเออ อันแบ่งเบา ภาระฉันหน่อย สันดอก แบ่งเบาภาระฉันแน่เธอ <laughs> โมเมนบึมบั่มบึมบั่มกองเอเล่อยู่ อันพอจะมาทำกับข้าวจังจะ จักเป็นหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เต็มครัวอาญะอยู่ ปันว่าสิได้แหวก แหวกยาง ยายอิงผัดบ่มายายอิงผัด อยากเก็บให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วยายอิงจังสิมาเฮ็ดกับข้าวซั่นเด้ ถ้าว่าก็จมไปซะละพี่น้อง จมได้เขาก็บ่ฟัง <laughs> อาชีพแม่บ้านเนาะ จมได้เขาก็ไม่ฟัง เขาก็เฮ็ดหกคือเก่า แต่ว่าก็อย่าเอามาใส่ใจนะพี่น้อง เว้าไปซะละก็ยายอิงก็บ่ได้เอามาแบบ เป็นกะลากะซาดอก เพราะว่า ถึงเว้าไปแล้วเขาก็บ่เฮ็ดให้คือเก่ายายอิงก็มานำเก็บนำเมี้ยนคือเก่า <laughs> เพราะว่ามันเป็น มันเป็นอาชีพของยายเขายกตำแหน่งให้ยายแล้วเด้ ยกตำแหน่งให้คุณแล้วนะว่าซั่นตำแหน่งอันยิ่งใหญ่นะ <laughs> ตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ดูแลบ้านนะ เธออยากได้บ้านหลังใหญ่ฉันก็หาให้แล้วว่าซั่น เพิ่นว่านะ เธออยากได้บ้านหลังใหญ่ๆฉันก็หาให้เธอแล้ว มาที่นี่ <laughs> ก็ดูแลเอาสิฝ่าซานโอ้ยเนาะ คุณขา เป็นหยังซี้บ่ผู้ใดก็ได้ เขายกหน้าที่ให้แล้วว่าซั่นว่า ยกหน้าที่ให้เธอแล้วนะว่าซั่น ให้เธอดูแลเอาเองว่าซั่นว่า จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นหยังพี่อิงจั่งต้องเช็ดแบบนี้เพราะว่า มันเป็นคราบน้ำกระด้างเด้อค่ะ อยู่ประเทศ อ่า อังกฤษอยู่ประเทศที่ย้ายอยู่เนี่ย มันเป็นคราบน้ำกระด้างค่ะ เวลาเรา เราอั่น ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ บางเที่ยมันมีน้ำกระเด็นถูกก๊อกถูกหยังซี้นะพี่น้อง เราก็ต้องเช็ด เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าบ่เช็ดมันก็สิเป็นคราบน้ำกระด้างค่ะ ยายอิงก็ต้องเช็ดประจำ เพื่อที่สิบ่ให้มันนั่นมีน้ำกระด้างเกาะค่ะ ตาม worktop ตามหยังนี่เนาะ ตามประสาของยายอิงนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำ คนอื่นก็ไม่ทำ ประมาณนั้น ถ้ายายอิงบ่เฮ็ดคนอื่นเขาก็บ่เฮ็ด เขาก็จะทำแบบลูกอะนะ เขาก็จะทำแบบพ่อนะ เขาก็จะใส่เครื่องแบบฝรั่งใส่นะพี่น้อง ยายอิงก็เลยบ่รู้ว่าจิเฮ็ดจั่งใด เนาะ มาจ่มให้ฟังแต่เช้าพี่น้องเอ้ย